หากคุณเป็นชายไทยอายุเกิน 60 ปี และการแข็งตัวของอวัยวะเพศของคุณเริ่มอ่อนแอ ลงสั้นลงหรือไม่เกิดขึ้นเลยนี่อาจเป็นข้อความที่สำคัญที่สุดที่คุณจะได้ยินในปีนี้ เพราะความจริงก็คือผู้ชายไทยส่วนใหญ่เสียเวลาไปกับการไล่ตามยาปั๊มและหัตถการต่างๆ ทั้งๆที่ทางออกที่แท้จริงซ่อนอยู่ในร่างกายของพวกเขาเอง คุณกำลังจะได้ค้นพบ 5 ทางง่ายๆที่สามารถฟื้นฟูความแข็งแกร่งความยาวและพลังของการแข็งตัวของอวัยวะเพศได้อย่างเป็นธรรมชาติและไม่ค่ะดิฉันไม่ได้พูดถึงเวทมนต์แต่กำลังพูดถึงวิทยาศาสตร์ดิฉันคือแพทย์หญิงรัชดาพรฤกษ์ยินดีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดินปัสสาวะที่ได้รับการรับรองซึ่งมีประสบการณ์กว่า 30 ปีในการช่วยให้ชายไทยกลับมามีสุขภาพทางเพศและความมั่นใจอีกครั้ง ดิฉันได้ทำงานร่วมกับชายไทยหลายพันคนตั้งแต่ผู้บริหารธุรกิจทหารผ่านศึกไปจนถึงข้าราชการครูบำนาญและหลายคนมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือพวกเขาเชื่อ ห้ามันสายเกินไปแล้วแต่นั่นไม่เป็นความจริงค่ะร่างกายของคุณมีระบบในตัวสำหรับสร้างการแข็งตัวที่แข็งแกร่งและยาวนาน และมันเริ่มต้นจากกล้ามเนื้อการไหลเวียนของเลือดและเส้นประสาทที่คุณใช้ทุกวันแต่อาจไม่เคยฝึกฝนเลยนี่คือความขัดแย้งผู้ชายส่วนใหญ่คิดว่าการแข็งตัวเป็นเรื่องของความต้องการทางเพศเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงมันเกี่ยวกับระบบไหลเวียนโลหิตความดันและการควบคุมและเมื่อคุณกระตุ้นกลุ่มกล้ามเนื้อที่ถูกต้องทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไป ในวิดีโอนี้ดิฉันจะแสดงให้คุณเห็น 5 ท่าออกกำลังกายที่แพทย์รับรองซึ่งจะช่วยเสริมสร้างระบบที่รับผิดชอบต่อการแข็งตัวตามธรรมชาติโดยไม่ต้องคาดเดาไม่มีลูกเล่นและในอีกสักครู่ดิฉันจะเปิดเผยท่าออกกำลังกายที่ทรงพลังที่สุดที่ชายสูงวัยมักมองข้ามแต่คุณจะไม่อยากพลาดอยู่กับดิฉันนะคะ สิ่งนี้อาจเปลี่ยนแปลงทุกอย่างก่อนที่เราจะเริ่มหากคุณยังไม่ได้ทำดิฉันขอแนะนำให้คุณกดติดตามแอร์ และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยวิธีนี้คุณจะไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพอื่นๆที่ออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อช่วยให้ชายไทยอายุเกิน 60 ปีกลับมาแข็งแรงและมีชีวิตชีวาอีกครั้ง และถ้าข้อความนี้โดนใจคุณพิมพ์เลข1ในความคิดเห็นหากไม่พิมพ์เลข0ความคิดเห็นของคุณช่วยให้ดิฉันสร้างเนื้อหาที่เป็นประโยชน์กับคุณอย่างแท้จริง ตอนนี้คุณเข้าใจเหตุผลทางชีววิทยาที่แท้จริงว่าทำไมการแข็งตัวจึงอ่อนแอลงตามอายุและทำไมยาจึงไม่ใช่คำตอบในระยะยาวเรามาเข้าประเด็นกันเลยค่ะ ดิฉันจะแนะนำคุณเกี่ยวกับท่าแรกจาก 5 ท่าออกกำลังกายอันทรงพลังที่ดิฉันแนะนำเป็นการส่วนตัวให้กับชายไทยในวัย 60 70 ปีขึ้นไปการเคลื่อนไหวเหล่านี้เรียบง่ายปลอดภัยและพิสูจน์แล้วว่าสร้างความแตกต่างอย่างแท้จริงและเราจะเริ่มกันที่กล้ามเนื้อที่สำคัญที่สุดที่คุณอาจไม่เคยฝึกมาก่อนกล้ามเนื้อที่รับผิดชอบโดยตรงต่อความแข็งของการแข็งตัวของคุณ ท่าที่ 1 การขมิบก้น ท่าขมิบ บนพุ่งเป้าไปที่กล้ามเนื้อการแข็งตัวที่ซ่อนอยู่ของคุณผู้ชายส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าพวกเขามีกลุ่มกล้ามเนื้อที่ทรงพลังซึ่งควบคุมการแข็งตัวความทนทานและแม้กระทั่งความสามารถในการถึงจุดสุดยอดอย่างเงียบๆสิ่งนี้เรียกว่ากล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานและที่ใจกลางของมันคือผู้เล่นคนสำคัญที่รู้จักกันในชื่อกล้ามเนื้อพิวโบกออกซิเจียสหรือกล้ามเนื้อ PC นี่คือกล้ามเนื้อเดียวกับที่คุณใช้เมื่อพยายามหยุดการไหลของปัสสาวะกลางคันและการเสริมสร้างความแข็งแรงของมันเป็นหนึ่งในวิธีที่รวดเร็วและเป็นธรรมชาติที่สุดในการทำให้การแข็งตัวที่แข็งและยาวนานกลับคืนมาโดยไม่ต้องพึ่งยาท่าขมิบก้นเป็นการออกกำลังกายที่เรียบง่ายและสุขุมซึ่งช่วยกระตุ้นและเสริมสร้างกล้ามเนื้อที่ซ่อนอยู่นี้ วิธีการทำมีดังนี้ นั่งหรือนอนในท่าที่สบายหายใจเข้าลึกๆ และขมิบกล้ามเนื้อส่วนเดียวกับที่คุณใช้หยุดปัสสาวะเบาๆค้างการขมิบนั้นไว้ประมาณ 5 วินาทีแล้วคลายออกแอร์ และพักอีก 5 วินาที ตั้งเป้าทำ10 ครั้งติดต่อกัน และพยายามทำเช่นนี้ 3 ครั้งต่อวัน คุณสามารถทำได้ขณะดูทีวีนั่งอยู่ในรถ หรือแม้แต่นอนอยู่บนเตียงจะไม่มีใครรู้ยกเว้นคุณสิ่งที่ทำให้ท่าขมิบก้นมีประสิทธิภาพมาก คือมันช่วยปรับปรุงการควบคุมการไหลเวียนของเลือดภายในองคชาตโดยตรงเมื่อกล้ามเนื้อนี้แข็งแรงมันจะช่วยกักเก็บเลือดไว้ในเนื้อเยื่อที่ทำให้เกิดการแข็งตัวทำให้อวัยวะเพศของคุณแข็งตัวและนานขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยปรับปรุงการควบคุมการหลั่งทำให้ช่วงเวลาใกล้ชิดยาวนานขึ้นและรู้สึกพึงพอใจมากขึ้นและที่ดีที่สุดคือผลลัพธ์สามารถเริ่มปรากฏได้ในเวลาเพียง 2-3 สัปดาห์ด้วยการฝึกฝนทุกวันแต่กล้ามเนื้อ PC เป็นเพียงส่วนหนึ่งของระบบเท่านั้นเพื่อเพิ่มพลังการแข็งตัวและฟื้นฟูความมั่นใจของคุณอย่างแท้จริงคุณต้องปรับปรุงการไหลเวียนของเลือดโดยรวมไปยังบริเวณอุ้งเชิงกรานทั้งหมด และนั่นคือที่มาของท่าออกกำลังกายต่อไปดะ งอนั้น เรามาต่อกันที่ท่าที่ 2 ที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากจนสามารถลดความเสี่ยงของภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศได้มากกว่า 40% หากคุณยังคงรับชมและข้อมูลเชิงลึกเหล่านี้โดนใจคุณโปรดพิมพ์เลขหนึ่งในความคิดเห็นเพื่อให้ดิฉันรู้ว่าคุณยังอยู่และให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อย่างจริงจังนะคะ ตอนนี้เรามาต่อกันที่ท่าที่ 2 ค่ะ ท่าที่ 2 การเดินเร็ว การปรับปรุงการไหลเวียนของเลือดทั่วทั้งร่างกายอาจฟังดูง่ายเกินจริงแต่หนึ่งในวิธีที่ทรงพลังที่สุดในการเสริมสร้างการแข็งตัวของคุณคือการเดินอย่างกระฉับกระเฉงสม่ำเสมอและมีเป้าหมาย เมื่อเราอายุมากขึ้นหลอดเลือดแดงของเรามักจะแข็งตัวหัวใจของเราทำงานหนักขึ้นและเลือดของเราไม่ไหลเวียนอย่างมีประสิทธิภาพเหมือนเมื่อก่อนและเมื่อพูดถึงการแข็งตัวหรือการรักษาการแข็งตัวการไหลเวียนของเลือดคือทุกสิ่งนั่นคือที่มาของการเดินเร็วการเดินเร็วไม่ใช่แค่การออกกำลังกายแต่เป็นใบสั่งยาสำหรับระบบไหลเวียนโลหิตของคุณ การศึกษาจากสถาบันต่างๆเช่นฮาร์วาร์ดได้แสดงให้เห็นว่าการเดินเร็วเพียง 30 นาทีต่อวันสามารถลดความเสี่ยงของภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศได้ถึง 41% นั่นไม่ได้มาจากยาหรือหัตถการแต่มาจากการใช้ขาของคุณเพื่อปั๊มหัวใจและเติมออกซิเจนให้ร่างกายเมื่อคุณเดินด้วยความเร็วคงที่และสูงขึ้นอัตราการเต้นของหัวใจจะเพิ่มขึ้นหลอดเลือดแดงของคุณจะขยายตัวและเลือดจะเริ่มไหลเวียนอย่างอิสระมากขึ้นไปยังทุกส่วนของร่างกายรวมถึงองคชาตด้วย เริ่มไม่ง่ายสวมรองเท้าที่สบายและออกไปข้างนอก 20-30 นาทีต่อวันเดินด้วยความเร็วที่ทำให้คุณหายใจหนักขึ้นเล็กน้อยแต่ยังคงสามารถพูดเป็นประโยคเต็มๆได้พยายามเดินหลังอาหารหรือในตอนเช้าเมื่อระดับเทสโทสเตอโรนของคุณสูงขึ้นตามธรรมชาติ เมื่อเวลาผ่านไปคุณอาจไม่เพียงแต่สังเกตเห็นการปรับปรุงคุณภาพการแข็งตัวแต่ยังรวมถึงอารมณ์พลังงานและความมีชีวิตชีวาโดยรวมที่ดีขึ้นด้วยก่อ หาระเดินยังสนับสนุนการออกกำลังกายอื่นๆในซีรีส์นี้โดยการอุ่นเครื่องร่างกายส่วนล่างและปรับปรุงการฟื้นตัวของกล้ามเนื้อ แต่ในขณะที่การเดินช่วยเพิ่มการไหลเวียนโลหิตการเคลื่อนไหวต่อไปที่เราจะสำรวจนั้นจะมุ่งเป้าไปที่กล้ามเนื้อที่ช่วยให้กระดูกเชิงกรานของคุณมั่นคงและให้การสนับสนุนทางกายภาพที่จำเป็นสำหรับการแข็งตัวที่แข็งแกร่งและยาวนานมันเรียบง่ายมีแรงกระแทกต่ำและเสริมสร้างรากฐานของร่างกายโดยตรงในแบบที่ผู้ชายส่วนใหญ่มองข้ามดูต่อไปนะคะเพราะท่าต่อไปนี้คือตัวเปลี่ยนเกม ท่าที่ 3 ท่าสะพานโค้ง เสริมสร้างแกนกลางลำตัวและกล้ามเนื้อก้นเมื่อพูดถึงการฟื้นฟูการแข็งตัวที่แข็งแกร่งและเชื่อถือได้ผู้ชายส่วนใหญ่มองข้ามส่วนที่สำคัญที่สุดส่วนหนึ่งของร่างกาย สะโพกและก้นกล้ามเนื้อเหล่านี้ไม่ได้มีไว้สำหรับเดินหรือขึ้นบันไดเท่านั้น พวกมันสร้างหลักฐานโครงสร้างของบริเวณอุ้งเชิงกรานของคุณ ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อการไหลเวียนของเลือดความมั่นคงและพลังในการขับเคลื่อนระหว่างมีเพศสัมพันธ์กล้ามเนื้อก้นที่อ่อนแอและแกนกลางลำตัวที่อ่อนปวกเปียกอาจนำไปสู่การจัดตำแหน่งอุ้งเชิงกรานที่ไม่ดีการไหลเวียนโลหิตลดลงและการขาดพลังเมื่อคุณต้องการมากที่สุด นั่นคือที่มาของท่าสะพานโค้ง ท่าสะพานโค้งเป็นการเคลื่อนไหวที่เรียบง่ายและมีแรงกระแทกต่ำซึ่งสร้างความแข็งแรงในกล้ามเนื้อก้นกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังและหลังส่วนล่างวิธีการทำคือนอนหงายงอเข่าและวางเท้าราบกับพื้นโดยให้เท้าห่างกันเท่าความกว้างของสะโพกวางแขนไว้ข้างลำตัวกดส้นเท้าลงและยกสะโพกขึ้นไปบนเพดานจนกระทั่งร่างกายของคุณเป็นเส้นตรงตั้งแต่ไหล่ถึงเข่าค้างไว้ 5-10 วินาทีแล้วค่อยๆลดตัวลงตั้งเป้าทำ3เซตเซตละ 10-15 ครั้ง ด้วยการทำเช่นนี้อย่างสม่ำเสมอคุณกำลังฝึกกล้ามเนื้อที่รองรับอุ้งเชิงกรานและช่วยให้กระดูกสันหลังส่วนล่างของคุณมั่นคงความมั่นคงนั้นช่วยให้เลือดไหลเวียนไปยังบริเวณอุ้งเชิงกรานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นและปรับปรุงความสามารถในการรักษาการแข็งตัวระหว่างการออกกำลังกายคุณอาจสังเกตเห็นท่าทางที่ดีขึ้นอาการไม่สบายหลังส่วนล่างลดลงและการควบคุมระหว่างมีเพศสัมพันธ์ได้ดีขึ้นคนไข้ของดิฉันหลายคนประหลาด ใจกับความเร็วที่ท่าออกกำลังกายนี้ช่วยปรับปรุงสมรรถภาพทางเพศของพวกเขา พวกเขามักจะรายงานว่ารู้สึกแข็งแรงและควบคุมได้ดีขึ้นหลังจากผ่านไปเพียงไม่กี่สัปดาห์ แต่เรายังไม่เสร็จแค่ในขณะที่ท่าออกกำลังกายนี้เสริมสร้างหลักฐานของคุณท่าต่อไปจะยกระดับขึ้นไปอีกขั้นโดยกระตุ้นให้เทสโทสเตอโรนเพิ่มขึ้นตามธรรมชาติโดยไม่ต้องฉีดเจลหรือใบสั่งยามันเป็นการเคลื่อนไหวที่ท้าทายร่างกายทั้งตัวของคุณในขณะที่เพิ่มระดับฮอร์โมนและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อโดยตรงไปกันต่อเลยค่ะคุณไม่อยากพลาดสิ่งนี้ ท่าที่ 4ท่าลุกนั่งเก้าอี้ สร้างเทสโทสเตอโรนและมวลกล้ามเนื้อขึ้นมาใหม่เมื่อผู้ชายอายุมากขึ้นการเปลี่ยนแปลงอย่างเงียบๆอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายคือระดับเทสโทสเตอโรนที่ลดลงอย่างต่อเนื่องระดับเทสโทสเตอโรนที่ต่ำลงไม่เพียงแต่ส่งผลต่อพลังงานหรืออารมณ์เท่านั้นแต่ยังส่งผลโดยตรงต่อความต้องการทางเพศคุณภาพการแข็งตัวและความ แข็งแรงของกล้ามเนื้อด้วยแต่สิ่งที่ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่รู้ก็คือการเคลื่อนไหวบางอย่างสามารถกระตุ้นการผลิตเทสโทสเตอโรนของร่างกายได้เองตามธรรมชาติและปลอดภัยถ้าลุกนั่งเก้าอี้เป็นหนึ่งในวิธีที่มีประสิทธิภาพและเข้าถึงได้ง่ายที่สุดในการทำเช่นนั้น ท่าลุกนั่งเก้าอี้เป็นการออกกำลังกายที่ทำได้จริงโดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใดๆซึ่งมุ่งเป้าไปที่กล้ามเนื้อที่ใหญ่ที่สุดบางส่วนในร่างกายของคุณควอดริเซปต้นขาด้านหน้าแฮมสตริงต้นขาด้านหลังและกลูตก้นการบริหารกลุ่มกล้ามเนื้อขนาดใหญ่เหล่านี้ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าช่วยเพิ่มระดับเทสโทสเตอโรนตามธรรมชาติและปรับปรุงความแข็งแรงการทรงตัวและการเผาผลาญโดยรวมในการทำท่าลุกนั่งเก้าอี้ให้ยืนหน้าเก้าอี้ที่แข็งแรงโดยให้เท้าห่างกันเท่าความกว้างของไหล่ค่อยๆลดตัวลงราวกับว่าคุณกำลังจะนั่งลงให้สะโพกของคุณแอ แต่เก้าอี้เบาๆแล้วดันส้นเท้าของคุณเพื่อกลับสู่ท่ายืนให้หน้า ก็ของคุณตั้งตรงหลังตรงและหลีกเลี่ยงการใช้มือช่วยตั้งเป้าทำ2-3 เซตละ 10-15 ครั้ง นอกเหนือจากการสนับสนุนฮอร์โมนแล้วท่าลุกนั่งเก้าอี้ยังช่วยปรับปรุงการไหลเวียนโลหิตทั่วร่างกายส่วนล่างเพิ่มความคล่องตัวและช่วยให้คุณรักษาความเป็นอิสระและการทรงตัวเมื่ออายุมากขึ้นแต่บางทีที่สำคัญที่สุดท่าออกกำลังกายนี้สร้างความแข็งแรงเชิงหน้าที่ซึ่งแปลโดยตรงไปสู่การเคลื่อนไหวที่ทรงพลังและมั่นใจมากขึ้นทั้งในและนอกห้องนอน ชายไทยสูงอายุหลายคนพบว่าการเพิ่มท่าลุกนั่งเก้าอี้เข้าไปในกิจวัตรประจำสัปดาห์ของพวกเขาไม่เพียงแต่ช่วยให้การแข็งตัวแข็งแรงขึ้นเท่านั้น แต่ยังจุดประกายความมั่นใจทางกายภาพของพวก ขาขึ้นมาใหม่ในแบบที่พวกเขาไม่คิดว่าจะเป็นไปได้ แต่การสร้างความแข็งแรงเป็นเพียงส่วนหนึ่งของปริศนาเพื่อฟื้นฟูพลังทางเพศของคุณอย่างแท้จริงคุณยังต้องปรับปรุงวิธีการสื่อสารของร่างกายระหว่างสมองเส้นประสาทและ บริเวณอุ้งเชิงกรานของคุณด้วยนั่นคือสิ่งที่ท่าออกกำลังกายต่อไปนี้จะทำและมันอาจเป็นส่วนที่ขาดหายไปที่คุณกำลังมองหาอยู่ค่ะ ท่าที่ 5 ท่าโยกอุ้งเชิงกราน การกระตุ้นเส้นประสาทและความยืดหยุ่นไม่ว่ากล้ามเนื้อของคุณจะแข็งแรงแค่ไหนมันก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของสมการเมื่อพูดถึงการแข็งตัวที่แข็งแกร่งและยาวนานระบบประสาทของคุณมีบทบาทสำคัญในการกระตุ้นความเร้าอารมณ์รักษาการควบคุมและส่งสัญญาณที่กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดแต่เมื่อเราอายุมากขึ้น สัญญาณเหล่านั้นอาจช้าลงการนั่งเป็นเวลานานหลายปีท่าทางที่ไม่ดีหรือการขาดการออกกำลังกายสามารถกดทับเส้นประสาทในบริเวณอุ้งเชิงกรานทำให้ร่างกายของคุณตอบสนองได้ยากขึ้นเมื่อคุณต้องการ นั่นคือเหตุผลที่ท่าโยกอุ้งเชิงกรานมีความสำคัญมากท่าโยกอุ้งเชิงกรานเป็นการออกกำลังกายที่อ่อนโยนแต่มีประสิทธิภาพอย่างไม่น่าเชื่อซึ่งจะปลุกการเชื่อมต่อระหว่างสมองกระดูกสันหลังและอวัยวะ เพศของคุณขึ้นมาใหม่ช่วยปรับปรุงความคล่องตัวลดความตึงของหลังส่วนล่างและที่สำคัญที่สุดคือกระตุ้นเส้นประสาทที่สนับสนุนการทำงานของการแข็งตัวในการทำท่านี้ให้นอนหงายงอเข่าและวางเท้าราบกับพื้นเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องและค่อยๆโยกอุ้งเชิงกรานขึ้นเพื่อให้หลังส่วนล่างของคุณกดลงบนพื้นค้างท่านี้ไว้ประมาณ5วินาทีแล้วผ่อนคลายทำซ้ำการเคลื่อนไหวนี้ 10-15 ครั้งโดยเน้นที่การควบคุมและการเคลื่อนไหวที่ราบรื่น เมื่อเวลาผ่านไปท่าโยกอุ้งเชิงกรานจะช่วยฝึกร่างกายของคุณให้ตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนอกจากนี้ยังช่วยปรับปรุงท่าทางและการจัดตำแหน่งของกระดูกเชิงกรานซึ่งช่วยให้เลือดไหลเวียนได้อย่างอิสระมากขึ้นและลดแรงกดบนเส้นประสาทรอบๆต่อมลูกหมากและอวัยวะเพศผู้ชายหลายคนสังเกตเห็นความรู้สึกที่ดีขึ้นการตอบสนองที่เร็วขึ้นและแม้กระทั่งความรู้สึกเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นระหว่างจิตใจ และร่างกายของพวกเขาทั้งหมดนี้มาจากการเคลื่อนไหวที่ดูเหมือนง่ายๆนี้มันอาจจะดูไม่ยิ่งใหญ่บนพื้นผิวแต่ผลลัพธ์ที่ได้อาจลึกซึ้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อรวมกับการออกกำลังกายอื่นๆที่เราได้พูดคุยกันไป และตอนนี้ที่คุณได้เรียนรู้วิธีเสริมสร้างกล้ามเนื้อปรับปรุงการไหลเวียนของเลือดและกระตุ้นเส้นประสาทแล้วก็ถึงเวลาตรวจสอบและวัดความก้าวหน้าของคุณต่อไปดิฉันจะแสดงให้คุณเห็นการทดสอบง่ายๆที่บ้านซึ่งจะบอกคุณได้ว่าท่าออกกำลังกายเหล่านี้ได้ผลหรือไม่และมันอาจทำให้คุณประหลาดใจค่ะ โบนัสการทดสอบตัวเองง่ายๆเพื่อวัดความก้าวหน้า หนึ่งในคำถามที่พบบ่อยที่สุดที่ดิฉันได้รับจากคนที่คือ หมอจะรู้ได้อย่างไรว่าท่าออกกำลังกายเหล่านี้ได้ผลจริง ๆ และนั่นเป็นคำถามที่สมเหตุสมผลค่ะเมื่อคุณมุ่งมั่นกับบางสิ่งคุณก็ต้องการเห็นผลลัพธ์ โชคดีที่มีวิธีที่รวดเร็วและง่ายดายในการตรวจสอบความก้าวหน้าของคุณจากความสะดวกสบายในบ้านของคุณเอง มันไม่ไฮเทค ไม่ต้องใช้อุปกรณ์หรูหรา และให้ข้อเสนอแนะที่ตรงไปตรงมาเกี่ยวกับวิธีที่ร่างกายของคุณตอบสนองดิฉันเรียกมันว่า การทดสอบความแข็งตัวในตอนเช้า และเป็นสิ่งที่ชายไทยทุกคนที่มีอายุเกิน 60 ปีควรให้ความสนใจ วิธีการทำงานมีดังนี้ หลังจากทำท่าออกกำลังกายที่ดิฉันได้แบ่งปันอย่างสม่ำเสมอเป็นเวลา 2-3 สัปดาห์ให้เริ่มสังเกตการแข็งตัวของคุณในตอนเช้านี่คือช่วงเวลาที่เทสโทสเตอโรนของคุณสูงที่สุดตามธรรมชาติและยังเป็นช่วงที่ร่างกายของคุณให้สัญญาณที่ชัดเจนที่สุดเกี่ยวกับสุขภาพหลอดเลือดและเส้นประสาทของคุณหากการแข็งตัวของคุณแข็งขึ้นบ่อยขึ้นหรือรักษาง่ายขึ้นแม้เพียงเล็กน้อยนั่นเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่ากล้ามเนื้ออุ้งเช อิงกรานของคุณแข็งแรงขึ้นและการไหลเวียนของเลือดดีขึ้น หากคุณต้องการสิ่งที่เห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นคุณยังสามารถลองการทดสอบด้วยแกนกระดาษชำระได้อาจฟังดูไม่ปกติแต่มันแม่นยำอย่างน่าประหลาดใจเพียงแค่วางแกนกระดาษชำระเปล่าไว้บนอวัยวะเพศที่แข็งตัวในตอนเช้าหากการแข็งตัวของคุณสามารถประคองมันในแนวนอนได้โดยไม่ตกแสดงว่ามีความแข็งแกร่งในการแข็งตัวและการไหลเวียนของเลือดที่ดีหากยังไม่ถึงขั้นนั้นอย่าเพิ่งท้อแท้นะคะความก้าวหน้าต้องใช้เวลาและความสม่ำเสมอเป็นกุญแจสำคัญการตรวจสอบตัวเองง่ายๆเหล่านี้ช่วยให้คุณมีแรงบันดาลใจและให้เกณฑ์มาตรฐานที่แท้จริงในการทำงาน แต่ตอนนี้ที่คุณได้เรียนรู้วิธีวัดผลลัพธ์ของคุณแล้วคุณอาจสงสัยว่าจะนำทั้งหมดมารวมกันเป็นแผนรายสัปดาห์ที่ทำได้จริงได้อย่างไร ในอีกสักครู่ดิฉันจะแนะนำคุณเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันที่คุณสามารถทำตามได้ตั้งแต่วันนี้กิจวัตรที่เหมาะกับชีวิตของคุณสร้างแรง ผลักดันและเตรียมคุณให้พร้อมสำหรับความสำเร็จในระยะยาวค่ะ กิจวัตรประจำสัปดาห์ง่ายๆของคุณ ตอนนี้คุณได้เรียนรู้ท่าออกกำลังกายที่จำเป็น 5 ท่าและวิธีติดตามความคืบหน้าแล้วขั้นตอนต่อไปคือการนำไปปรับใช้กับกิจวัตรที่เหมาะกับชีวิตของคุณเพราะความรู้ที่ไม่มีการกระทำจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย แต่เมื่อคุณสร้างโครงสร้างสิ่งที่เรียบง่ายทำได้จริงและยั่งยืนคุณกำลังเตรียมตัวเองให้พร้อมสำหรับผลลัพธ์ที่แท้จริงนั่นคือเหตุผลที่ดิฉันได้พัฒนาแผนรายสัปดาห์ที่สมดุลระหว่างความแข็งแรงการไหลเวียนของเลือดความยืดหยุ่นและการฟื้นตัวและที่ดีที่สุดคือมันถูกออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับชายไทยอายุเกิน 60 ปี วิธีการทำงานมีดังนี้ ทุกวันทำท่าขมิบก้น 3 ครั้งเช้ากลางวันและกลางคืนสามารถทำได้ขณะนั่งดูทีวีหรือแม้แต่นอนอยู่ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เดินเร็ว 20-30 นาที สิ่งนี้ทำให้เลือดของคุณเคลื่อนไหวและสนับสนุนระบบหัวใจและหลอดเลือดของคุณ ในวันจันทร์พุธและศุกร์เพิ่มท่า สะพานโค้งและท่าโยกอุ้งเชิงกรานสิ่งเหล่านี้เสริมสร้างแกนกลางลำตัวของคุณและปรับปรุงการเชื่อมต่อระหว่างจิตใจและร่างกายของคุณ จากนั้นในวันอังคารพฤหัสบดีและวันเสาร์ทำท่าลุกนั่งเก้าอี้2หรือ3เซตเซตละ 10-15 ครั้ง วันอาทิตย์เป็นวันพักผ่อนของคุณทำให้กล้ามเนื้อของคุณมีเวลาฟื้นตัวในขณะที่ปล่อยให้ระบบประสาทของคุณได้เติมพลัง ตารางเวลานี้ไม่ได้เกี่ยวกับความสมบูรณ์แบบแต่เกี่ยวกับความก้าวหน้าค่ะคุณไม่จำเป็นต้องไปยิมและคุณไม่จำเป็นต้องทำทั้งหมดในคราวเดียวสิ่งที่สำคัญคือความสม่ำเสมอเช่นเดียวกับการแปรงฟันนิสัยเล็กๆน้อยๆเหล่านี้จะสะสมขึ้นและในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ผู้ชายหลายคนเริ่มรู้สึกไม่เพียงแต่การแข็งตัวที่ดีขึ้นแต่ยังมีความมั่นใจพลังงานและแม้กระทั่งความใกล้ชิดที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นในความสัมพันธ์ของพวกเขา ตอนนี้คุณอาจสงสัยว่าชิ้นส่วนทั้งหมดเหล่านี้ประกอบกันเพื่อความสำเร็จในระยะยาวได้อย่างไร คุณจะรักษามันไว้ได้อย่างไรมีแรงจูงใจและสร้างแรงผลักดันต่อไปเมื่อคุณอายุมากขึ้น นั่นคือสิ่งที่เราจะพูดถึงต่อไปเพราะนี่ไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาแต่เป็นการทวงคืนส่วนที่สำคัญของตัวตนของคุณอยู่กับดิฉันนะคะเราใกล้จะถึงแล้ว บทสรุป หากคุณมาถึงจุดนี้ได้คุณได้ทำในสิ่งที่ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่เคยทำคุณได้ก้าวแรกที่แท้จริงสู่การทวงคืนความแข็งแกร่งความมั่นใจและการเชื่อมโยงกับตัวตนของคุณในฐานะผู้ชายแค่นั้นก็ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อแล้วและตอนนี้คุณก็พร้อมด้วยท่าออกกำลังกายง่ายๆที่แพทย์แนะนำ5ท่าซึ่งมุ่งเป้าไปที่ระบบที่รับผิดชอบต่อการแข็งตัวที่แข็งและยาวนานกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานของคุณการไหลเวียนโลหิตของคุณความมั่นคงของแกนกลางลำตัวของคุณเทสโทสเตอโรนของคุณและการควบคุมเส้นประสาทของคุณ คุณได้เรียนรู้ว่าท่าขมิบก้นกระตุ้นกล้ามเนื้อการแข็งตัวที่ถูกละเลยมากที่สุดของคุณอย่างไรคุณเข้าใจว่าการเดินเร็วทุกวันสามารถฟื้นฟูการไหลเวียนของเลือดและลดความเสี่ยงของภาวะหย่อนสมรรถภาพได้อย่างไรคุณได้เห็นว่าท่าสะพานโค้งและท่าลุกนั่งเก้าอี้เสริมสร้างหลักฐานของร่างกายในขณะที่เพิ่มฮอร์โมนของคุณตามธรรมชาติอย่างไรและตอนนี้คุณก็รู้แล้วว่าท่าโยกอุ้งเชิงกรานช่วยเชื่อมต่อสัญญาณระหว่างสมองและร่างกายของคุณอีกครั้งเพิ่มเติมด้วยการทดสอบตัวเองง่ายๆเพื่อติดตามความคืบหน้าและกิจวัตรประจำสัปดาห์ที่สร้างขึ้นสำหรับวัยของคุณและสิ่งที่คุณมีคือแผนที่ไม่เพียงแต่เพื่อการแข็งตัวที่ดีขึ้นแต่เพื่อชีวิตที่มีชีวิตชีวาและกระฉับกระเฉงยิ่งขึ้น แต่ยิ่งไปกว่าข้อเท็จจริงและการเคลื่อนไหวดิฉันอยากให้คุณนำสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้นกลับบ้านไปการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่การไล่ตามความเยาว์วัยแต่เป็นการให้เกียรติสุขภาพของคุณความเป็นชายของคุณและอนาคตของคุณคุณยังไม่แก่เกินไปคุณยังไม่เสียหายเกินแก้และไม่มีคำว่าสายเกินไปที่จะกลับมารู้สึกแข็งแกร่งอีกครั้งชายไทยหลายพันคนในวัย60 70และแม้แต่80 ปีได้เปลี่ยนแปลงสุขภาพทาง พจน์ของพวกเขาโดยใช้ขั้นตอนเดียวกับที่คุณมีตอนนี้สิ่งเดียวที่เหลืออยู่คือการลงมือทำเริ่มตั้งแต่วันนี้ทำอย่างสม่ำเสมอและจำไว้ว่าร่างกายของคุณยังคงจำวิธีที่จะเติบโตได้คุณเพียงแค่ต้องเตือนมัน หากวิดีโอนี้โดนใจคุณแบ่งปันให้คนที่ต้องการความหวังเพราะเรื่องราวของคุณยังไม่จบอันที่จริงบทที่ดีที่สุดอาจยังรออยู่ข้างหน้าและดิฉันจะอยู่ที่นี่เพื่อนำทางคุณในทุกย่างก้าวค่ะ